สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราได้ผลไม้อะไรมา
อะโวคาโดสายพันธุ์แฮสครับผม มาจากพม่าประเทศพม่า
ไทยไม่กินเนาะกินของพม่าเลยเนาะ
<laughs> ลองมั่งลองเปลี่ยนเราปกติเรากินแต่พันธุ์ที่มันยาวๆอ่ะ
<laughs> ของไทยก็มีทำไมต้องไปเอากินของพม่าเลยเหรอ เหมือนกันละมั้ง
รสชาติน่าจะคล้ายๆกันแหละ
ลองชิมลองชิม
แต่ ลูกเขาเป็นสีดำสนิทเลยนะ
สายพันธุ์นี้เคยกินไหมนนท์อ่ะ
ไม่เคย
ยังไม่เคยเนาะ
ใช่ไม่เคยเห็นด้วยสีดำ
ย่นย่นดำดำนี่เนาะ
น้ำดำ
<laughs> เหี่ยวดำดำนี่เนาะ
<laughs>
ยังไม่เคยหัน
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยกินแต่
ไม่เคยเลย
เคยกินแต่ยาวๆใหญ่ๆหัน
ใช่ใช่
หั่นสายพันธุ์อย่างก็
อันนั้นผมก็ลืมเหมือนกัน
ใหญ่ๆยาวๆอ่ะ
ใช่ อันนั้นก็อร่อยอันนั้นมันมาก
อันมันยาวอย่างนี้เลยนี่
โอ้รู้แล้ว
ของคุณผู้ชมอาจจะไม่นึกภาพไม่ออกไง
<laughs> เหมือนเนยอ่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูอันนี้
ออกมาเหมือนเนยเลย
เขาบอกว่ามาจากพม่านะครับ
พม่า หอมให้ชิมกัน
มันจะมันนะสายพันธุ์เนี้ย นนท์บอกว่าจะไม่ได้ปลูก
ครีมมี่เลยอ่ะ
เอาไปนี่
นุ่มเลย
เอาไปปลูกอ่ะ เดี๋ยวชั้นหน้าค่อยมากิน
<laughs> เนื้อกินนะ มันมากเดี๋ยวไข่แดงเลย
อันนี้มันสุกเกินเนี่ย
เหมือนไข่แดงเลยอ่ะ
อันนี้สุกเกินเน่า
คุณผู้ชม
ของ
มันเหมือนไข่แดง
นนท์พอดี
อ่ะ อร่อยเนี่ย มีนมข้นเลย
มา มันเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพนะอะโวคาโดอ่ะ
เหรอมันมากเหมือนไข่แดงเลยอ่ะ อร่อย
แต่ในมันมีน้อยปะ
เนื้อมีน้อย
แก่นอย่างใหญ่เลยคุณผู้ชม
เม็ด <laughs> แก่นอะไรล่ะ
<laughs> แล้วบ้านทางแถวแก่นเนี้ย
ไม่รู้
ดำอย่างนี้มันสุกเกินหรือเปล่าครับผู้ชมเนี่ยเนาะมันเละเนาะ
แต่มันก็อร่อยนะ
แต่มาอันมันก็ไม่เละนี่
อันนี้ไม่เละ
ถ้ามันดำอย่างเงี้ย ดำเหี่ยวดำเศร้าดำย่น อะไร
แบบมีอะไร
ถนนนี่คิดอะไรหรือเปล่า
มันเหี่ยวเหี่ยวย่นไง นี่เหมือนเนยเลยอ่ะ มันละมุนมากเลยอ่ะ นุ่ม
มัน
ง่าย ก็กินง่าย มันไม่เหมือนผลไม้มันเหมือนของคาวอ่ะ ใช่มันเหมือนไข่แดงอ่ะ
พี่นึกว่ามันเน่านะเนี่ย มันดำอย่างเงี้ย วันนั้นเรากินกับนมข้นหวานเนาะ
โหอร่อยมากกินนมข้น มันหวานมันลงตัว
สายพันธุ์แฮท ลูกมันไม่ใหญ่แต่มันดกนะ
เนาะ
พี่เห็นต้นมาแล้วตอนที่ไปเชียงใหม่อ่ะ
มันไม่ใหญ่เพราะว่ามันดกกันแหละ
สายพันธุ์นี้มันไม่ลูกไม่ใหญ่ประมาณเนี้ยแต่มันดกมาก บ้านเราปลูกน่าจะไม่ได้กินเพราะว่ามันต้องหนาว
เบอร์ร้อนนะ
เย็นๆหน่อยอากาศเย็นๆ
ไม่ได้กินหรอก ผมรู้สึกว่ามันมันกว่า พันธุ์ที่มันยาวๆเยอะเลย บอกว่าเอานมข้นมา มันจะแบบมันจะฟินมากเลยถ้าเอานมข้นมา
มันจะมันกว่านี้ คนเขาชอบกินเนี่ยคุณผู้ชม
มันดีต่อสุขภาพ
ตลาดก็ต่อกันซื้อเลยเนี่ยต่อแถวกันซื้อเลยเนี่ย
ไขมันดีเยอะไฟเบอร์สูงด้วย
เนาะ
ใช่
เนี่ย ติดคอนะละเอียดอ่ะ
ติดคอตอนเนี้ย
มันแน่น มันแน่น แต่พันธุ์นี้มันอร่อยผมเคยกินแล้ว แต่นี้ไม่เข้าว่ามาจากพม่าด้วยไงผมก็เลยอยากกินของต่างชาติ
นี่อยากกินของต่างชาติด้วย
อยากกินพม่าของพม่า
<laughs>
อ่ะจะดินที่นู่นอาจจะมันไม่เหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยได้
นะ
เนี่ยดินดำหรือเปล่าลูกออกมาเป็นอย่างเงี้ย สีดำเนี่ย
อ้าวที่เจอเชียงใหม่ไม่ดำอย่างเงี้ยเหรอ
มันยังไม่สุกยังเขียวอยู่
เนี่ย <laughs>
มันละเอียดจนแกนอ่ะ
ผมขอไปกินน้ำก่อนได้ไหม
กินไป
โอ้แห้ง
มันติดคอ เนี่ยคุณผู้ชม ใครจะไปปลูก ถ้าปลูกนะผมว่านะต้องนานแน่เลยอ่ะกว่ามันจะโตอ่ะ ประมาณ น่าจะเป็น10 ปีมั้งลูกนี้เน่า มันต้องอยู่อากาศเย็นๆ เชียงใหม่ปลูกได้เชียงรายปลูกได้
น้ำเปล่า
แล้วก็แถวเพชรบูรณ์ปลูกได้นะที่เราไปเที่ยวกันนะเนาะยังปลูกได้เนาะ
ใช่เพชรบูรณ์หนาวแล้ว
อากาศเขาเย็น
แต่ก็ไม่ร้อนเหมือนบ้านเราอะ โหอันนี้ น่าจะพอดีเลยเนี่ยน่าจะหนึบเลย
พอดีแต่ถ้าสุกเกินก็เน่า
เดี๋ยว
ผ่าดูก่อน
อันนี้หนึบเลย
ถ้ามันสุกเกินมันเน่านะ
ไปตักแล้วสิกินดีกว่าง่ายกว่า
ฉีกนั่นแหละอะโวคาโดเขาฉีก แต่เราอ่ะ
เรากินช้อน
กินไม่เป็น
แกะง่ายนะเนี่ย นี่คุณผู้ชม
นี่ อันนี้ไม่สุก อันนี้ดิบ อันนน
เอาไปทำน้ำปั่นก็อร่อยนะ
เอาไปปลูก
มัน
ใช่ โอ้ยแกะอย่างนี้เลย
กินง่ายกว่าช้อนเยอะ
นี่ ที่มันสุก
ถ้าเอาไปปลูกนะไม่ติดก็
ไม่ต้องปลูกหรอก
เอาไม่ไปต้มดีกว่า
ไม่ต้องปลูกหรอกเจ้าพี่
เอาไม่ไปต้มดีกว่านะ
อยากกินก็ซื้อเอา ปลูกได้ก็ทัดหน้าเกิดถ้าเกิดอีกรอบนึงอ่ะถึงได้กิน บ้านเราไม่ใช่ที่กินอากาศแบบเนี้ย
มันร้อน มันหนาวหนาวไอ้ช่วง
ได้อย่างคนแบบนี้ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นดอก
ฮะ เฮ้ยขึ้นแน่ นั่นมันหนาวหนาวแค่ช่วงปลายปีแล้วอะ
นี่กินอันนี้ อันนี้อร่อยมาก แต่มันยังบ่สุกอ่ะ
มัน ไง มันหนึบหนึบอะ
มันหอม
แต่เมื่อกี้ทำผมหายใจไม่ออกนะ
มันหอมมันกรอบอ่ะ
มันฝืด กลิ่นอะโวคาโด ใครชอบก็ชอบมากกลิ่นมันหอม
อันนี้สุกไม่อร่อย สุกเละ
ใช่
อันนี้เพิ่งสุกอร่อย เหรอ
มันกรอบๆนิดนึง เพิ่งสุกเข้าท่ากว่า
อร่อยนะ
ใช่ ถ้าใครอยากกินแบบครีมเลยอ่ะเอาสุกแบบเกือบเละ
นี่ไงเละมันเน่า
แบบเป็นครีมเลยไง
ครีมไม่ได้เนี่ย
นั่นแหละครีมอ่ะ
<laughs>
ยังไม่เน่าหรอกมันยังไม่เหม็นนี่ถ้ามันเหม็นเนี่ยนะเน่า เอาอันนี้ถือไปละตักกันดีกว่า
พี่ไม่ชอบเละ พี่ชอบนี้มากกว่า
อ่ะ ผมได้หมดอ่ะ
เละมันติดคอ
กินอะโวคาโดต้องเตรียมน้ำไว้ด้วย เดี๋ยวมันจะฝืด ติดคอ
อีลูกที่มันไม่สุกเกินมันไม่ติด
เนี่ย มันนะ
มันมาได้อันนี้มันจะติดนี่
ดูแกงมา
เอา
อย่างนี้ดูน่ากินกัน
อันนี้อร่อย
ดำเมี่ยมเลยเนี่ย
เห็นไหมอร่อย เนี่ย
เช็ดมือมั่ง โอ้ย no
เขาเช็ดอะ
เช็ดดีๆ มันเดยเนี่ย เหนียวปากเลย
สายพันธุ์นี้ เนื้อแน่น
นั่น
หวานมันอร่อยคุณผู้ชมการันตีสายพันธุ์แฮท
ใช่ แต่ต้องกินให้เพิ่งสุกใหม่ๆ
ได้อย่างนี้
มันจะอร่อย
อย่างนี้
มันจะหนึบ
อย่างนี้เลย
ไม่ค่อยฝืด
ได้ เขียวๆหน่อย
เนื้อเป็นก้อนเลยเห็นไหม
เนาะ ถ้าดำเกินมันก็สุกอย่างเงี้ยคุณผู้ชม อาจจะเป็นลมหน้ามืดตาลายได้
กลืนไม่ลงเลยนะ
ถ้าไม่มีน้ำ
มันติดคออ่ะ
กินเพื่อสุขภาพ วันนี้ก็ง่ายๆครับผมมากินผลไม้ด้วยกัน วันนี้เราไปตลาดแล้วก็ไปเจอ
อะโวคาโด
สายพันธุ์นี้มานะครับผม
มาจากพม่า
มากินนะครับ ปกติถ้าพันธุ์แฮชธรรมดาก็คงจะบอกมา แต่นี่มาจากพม่าด้วยผมก็เลยเอามานะครับผม
แม่ค้าบอกมาจากพม่า
ใช่ผมอยากกินของพม่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เขาหลอกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้หลอกเราเปล่าว่าเป็นของต่างชาติ